Basic เดี๋ยวดูระยะความกว้างของเจ้า Grandmaster นะครับเฮ้ยผมจะไปไงเนี่ย ดู Grandmaster ครับทุกคน <laughs> วงแบบเท่าบ้านอ่ะ โอ้ยค้างเฮ้ยโอเคผมปลูกแล้วนะ ปลูกตรงกลางเลยครับเอามา โอ้ได้แล้วครับ นี่เดี๋ยวดูความสามารถของน้องแมวนะครับ เจ้าตัวน้องแมวที่มานอนข้างในเนี่ย เขาจะเพิ่มความสามารถไปด้วยนะก็คือมีน้องแมวตัวไหนที่ไม่ได้อยู่ในวง Grandmaster ไหมนี่ตัวนี้208คูณ208โอ้โหแล้วดูความแดงฉานนี่ครับเก็บ ก่อนโอ้ อันนี้คือไม่โดนน้องแมวนะ ว้าวต้องย้ายให้ดูน้องแมว แมวอันนี้คือโดนแมวเต็มๆนะทุกคนอ่ะโดนแมว2ต้นเอาเลยกบ บัม โอ้ใช้ได้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวไอ้เจ้าตัวนี้เป็นตัวใหญ่นี่ ขออนุญาตเอาออกแล้วก็ให้เขาอยู่ตรงกลางได้ไหมโอ้ดูนอนตรงนี้2ตัวแล้วครับ3ตัวเอามาเรียบร้อยครับ โอ้ใหญ่อยู่ ใช้ได้ครับ ผมขออนุญาตดูตัวหนึ่งนะ
กูโดเนทมา
อ่ะเจ้าแดนนี่แล้วกันแดนนี่เขาให้ 1.8 นะ 1.84 นะครับถ้าเจ้า Grandmaster หมดเวลาเนี่ยมันจะลดลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนะเฮ้ยแดนนี่ไม่ 1.84 ไม่ได้อยู่ในวงสปริงเกอร์นะ โอ้ใหญ่มากอันนี้คือยังไม่ติดยักษ์นะทุกคนโอ้โหเบิ่มมากนะอันนี้คือไม่ติดอันยักษ์นะ โอ้นี่ขนาดไม่ติดยังใหญ่ได้ขนาดนี้โอ้ย้ายสิ โอเคโอ้ใหญ่มากนี่คือยังไม่ติดอันยักษ์ย้ำนะครับ <laughs> ยังไม่ติดอันยักษ์นะครับ คือแม้ทุกคนจะมีแมวตัวหนึ่งที่นอนอยู่ที่เดิมนะก็คือเจ้าแมวตัวใหญ่ของเรานั่นเองเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะ นอนแต่ที่เดิมๆ โอเค มาแล้วครับผม มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับนี่คืออันยักษ์อันใหญ่ได้เรียบร้อยนะครับ1ชิ้น ฮะ917 ล้านแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยมันเกินคาดไปหน่อยอะทุกคนเดี๋ยว200 กิโลครับอันนี้โอ้ยอันเล็กนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่อันใหญ่นะ โอ้นี่ขนาดไม่ใช่อันใหญ่โอ้แมวนอนกันกี่ล้านตัวตรงนั้นนะ Master ยังอยู่นะครับ Master 2อันกับ Grandmaster ยังอยู่นะครับ Godly เพิ่มไปแล้วก็ Basic เมื่อกี้ก็ได้เพิ่มไปโอ้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> เต็มไปหมดเลยมารัวๆครับทุกคนมาแล้วตุ้มๆผมได้อันยักษ์แบบยักษ์มากนะทุกคนผมตักคือแมวนอนตรงนี้คืออย่างต่ำคือ2ตัวแน่ๆนะทุกคนดู โอ้3ตัวตรงนี้3ตัวนี้ทุกคนดู3ตัว โอ้โหนี่คือยังไม่ได้ติดอะไรเลยนะยังใหญ่ขนาดนี้ มันกี่กิโลเนี่ยมัน50 กิโลเลยนะ ยังไม่ได้ติดอะไรเลยแมวนอนกันเยอะจัดย้ำว่ายังเวลไม่ร้อยนะครับทุกคนตรงนี้ นอนกันกี่ล้านตัวไม่รู้นะครับยังเวลไม่ร้อยนะครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ยังจำนะครับตัวนี้แดนนี่184นะเดี๋ยวรอให้สปริงเกอร์หมดเขาบอกว่า buff สัตว์เลี้ยงด้วยไม่รู้ว่า buff จริงไหมนะครับนี่2ตัวประจำก็นอนตรงนี้แบบประจำแล้วนะโอ้โหเคยต้นนี้มันใหญ่มากเลยนะดู คือติด2อย่างนี่คือหมื่นล้านแล้วนะ <laughs> Master นี่ของแท้เลยครับของอย่างโกงเลยอันนี้คือตอนแรกว่าจะมาเล่นหนุกๆนะมาเล่นแบบเล่นๆนะครับไม่ได้เอาอะไรมากอันนี้คือซีเรียสขึ้นมาเลย เหลือ1 นาทีนะครับอ่ะจบแล้วจบแล้ว นะครับก็เจ้า master ผมเจ้า Grandmaster ผมก็คือจบเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ติดอีกอันนึงเหรอ ไม่ล็อกไม่ล็อก ติดอีกอันนึงครับนั่นนะแต่ว่ามันไม่ใช่อันใหญ่นะครับทุกคนเพราะแมวนอนไม่พร้อมกัน เบิ่ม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 เลยเบิ่มเบิ่มเลยครับสุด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 แต่ไม่หมดสุดๆตอนนี้เนี่ยเราจะดูแดนนี่นะลองดูว่าสปริงเกอร์เวลาหมดเนี่ย 1.84 เนี่ยจะลดลงไหมอันนี้ทำการทดลองดูนะครับโอ้โหแต่ละอันนี่คือบึ้มบึ้มทั้งนั้นนะเดี๋ยวลองไปสุดดูซิว่าจะได้สักกี่ล้านนะตัวนี้โอ้โห3ตัวไหมตรงนี้ master หมดแล้วครับทุกคน หมดแล้ว อ๋อนี่ไงพลังลดลงครับ พลังน้องเหลือ 1.80 โอ้แสดงว่าเวลาเราปักสปริงเกอร์เนี่ยเขาจะเก่งหมดทั้งสนามเลย โอ้ <laughs> โอ้เดี๋ยวนะโอ้ถ้าแบบนี้ก็คือเก่งเลยสิใช้ได้ครับใช้ได้ต้องเวล100อะทุกคนเนาะต้องร้อยน้องเวล100เนี่ย แล้วพวกนี้เวล100เนี่ยหือไปสุดนะอันนี้คือเวล100 2ตัวเขาก็นอนกันแค่2ตัวนะทุกคน ตัวอื่นยังเวลธรรมดา
ณัฐวัฒน์
โอ้โห
โดเนทมา
94 ล้านล้าน
10 บาท
อย่างโหดนั่นแหละครับนั่นคือทั้งหมดนะครับของน้องโบนตัวนี้ <laughs> ตัวนี้คือไม่ใหญ่มากนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับยังใหญ่ได้มากกว่านี้ซึ่งผมเนี่ยก็ฟาร์มเลเวลต่อนะครับฟาร์มเจ้าน้องแมวแมวส้มนั่นเองนะไม่เวล100ซึ่งก็ฟาร์มยากมากเลยนะปัจจุบันเนี่ยโอ้โห กว่าจะเวล100แต่ละตัวอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวถ้าผม ได้แมวร้อยเวล100แล้วเนี่ยแล้วก็เป็น golden หรือว่าเป็น rainbow เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาหาอันยักษ์กันอีกรอบเพราะว่ามีสูตร <laughs> มีสูตรที่แบบโหดมากๆแต่ว่าต้องใช้ทรัพยากรแบบเยอะมากเหมือนกันแต่ว่าผมว่าโอเคนะครับน่าจะไม่ยากเขาเรียกว่าน่าจะโอเคน่าจะทำได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นผลน่าจะยักษ์เบิ่มมากอ่ะ <laughs> น่าแทบ top ที่สุดในเซิร์ฟเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอนะครับรอผมหาตัวก่อนซึ่งเจ้าพวกนี้ก็คือยังเวลต้องร้อยแล้วก็เดี๋ยวตัวธรรมดาก็ไม่เอาแล้วกันเนาะเอาน้องไปปล่อยในตลาดต่อแล้วก็เดี๋ยวเราก็หาพวก golden หรือไม่ก็ rainbow ไปเลยนะครับอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> นะครับต้องลองดูเนาะซึ่งผลไม้ใหม่ๆก็อย่างที่คลิปก่อนบอกนะครับไม่มีอะไรมาสู้เจ้าโบนมาซ่อมได้นะ มีแค่ Grandmaster ที่น่าสนใจไม่เติมแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปั้นยาวๆเลยนะครับเจ้าโบนมาซ่อมนะครับแน่นอนว่ามันแน่นอนนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปนะครับเผื่อบางทีแบบเข้าคลิปแบบเร็วเกินไป <laughs> งงนะครับว่ามันคืออะไรแต่ว่าก่อนที่เรานะครับจะไปดูความสามารถของเจ้า Grandmaster สปริงเกอร์เนี่ยร้าน Bew PaKorn ได้กันนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเจ้าแมงปอทอดหรือว่าเจ้าแรคคูนหรือว่าตัวล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเจ้าเชฟด้วยนะครับเจ้าเชฟตรงกลาง 1% หรือว่าตัวดิโร่ตัวแมวส้มแมวมูลมีหมดเลยนะครับลิงก์ใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะฝากแค่นี้ขอบคุณมาก ไปดูคลิปกันต่อซึ่งอธิบายอีกรอบนะครับเจ้าอัปเดตนี้เนี่ยเขาจะมี Grandmaster เข้ามานะครับซึ่งเจ้า Grandmaster เนี่ยเขาจะเขาเรียกว่านอกจากจะเพิ่มความสามารถของสปริงเกอร์ต่างๆทำให้ผลไม้เรายักษ์ใหญ่แล้วเนี่ย boost เพชรครับผม <laughs> คือเพิ่มพลังเพชรขึ้นไปอีกวัด โอ้โหเรียกได้ว่า สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะโหดขึ้นไปแบบประมาณโอ้โหเยอะอยู่นะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เลยประมาณ 5% อะประมาณ 5% นะครับซึ่ง 5% 8 ตัวก็คือ 50% นะ40สิ 40% โอ้โหคลั่งมากคือคลั่งมากเลยนะขี้โกงนะครับขี้โกงมากๆนั่นแหละครับคือความขี้โกงของน้องนะครับแต่ก็นอกจากสปริงเกอร์ก็มี trinket ต่างๆแต่ก็รู้สึกว่าเจ้าโบนเนี่ยไปสุดได้แค่970กิโลหรอถ้าสมมุติผมทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองคำนวณกันเล่นๆนะครับอันนี้เราติดเลยสูงสุด970กิโล ผมว่ามีโอกาสไปถึงนะในยุคนี้ <laughs> ยังไม่ทำอะไรก็ 20,000 ล้านละติดให้หมดครับติดให้หมดอยากรู้ว่าจะสู้เจ้าตัวนี้ได้ไหมเจ้า Honey Gases ไม่ใช่สิเจ้า Honeysuckle นะครับ Honeysuckle เนี่ย 1.4 T ได้มั้งตอนนี้นะครับ 1.4 1.5 นะครับ อ่ะเรามาลองดูกันนะครับว่าเจ้าสูงสุดนี่ติดให้หมดเลยฟึบโอ้2 คิวเลยครับเรียกได้ว่า2โอ้โห2คิวอ่ะทุกคนพูดไม่ถูกว่ากี่ล้านอ่ะโอ้โหถ้าไปสุดนะอันนี้คือเก่งที่สุดในเกมนะครับถ้าไปสุดได้นะครับโอเคงั้นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Bone Blossom นะครับเป็นสูตรผลใหญ่นะครับผลยักษ์ที่ทำเล่นๆนะครับดูได้ขนาดนี้เดี๋ยวถ้าเวลร้อยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาแก้กันอีกรอบนึงนะครับให้ไปสุดยิ่งกว่าเดิมนะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ See you ครับ